สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ ผม นายธานินทร์นายนภาเลิศนะครับ กรรมการ จากสมาคมกีฬากีฬาไทยแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกร ในการนี้ ร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมอีกท่านหนึ่ง พร้อมทั้งผู้จัดทำนะครับ จะมาคุยเรื่องหมากรุกชุดประวัติศาสตร์ครับ ขอเชิญท่านพบกับผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนาวาเอกพิเศษคุณแสงมาลามาศนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในสมาคมกีฬากีฬาไทย แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้รู้สึกว่าได้รับเกียรติอันสูงส่งครับที่ได้มาเห็น นะครับ กระดานหมากรุก และตัวหมากรุกนะครับซึ่งสวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับ ขอขอบคุณมากครับที่ให้ผมมาร่วมรายการนี้ครับ
เชิญครับ พบกับผู้จัดทำครับ
สวัสดีครับ ผมดิลกตันทอินครับ เป็นผู้จัดทำ ชุดหมากรุกไทยชุดรามเกียรติ์ซึ่ง ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากองลิขสิทธิ์กระทรวงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ก่อนอื่นต้อง ขอ อนุญาตจากผู้ชมทุกท่านนะพวกผมวันนี้ไม่ได้ใส่แมสแต่ได้ตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วนะครับและถ่ายทำในที่โล่งแจ้งก็เลยขออนุญาตเพื่อให้เสียงชัดเจนนะครับ ก่อนอื่นก็จะขอ ทราบถึง จุดประสงค์หรือที่มาของการทำชุดหมากรุก ชุดประวัติศาสตร์ชุดนี้ครับกับท่านผู้จัดทำครับ
ครับ คือ จากการที่ผมเป็นผู้ชมชอบหมากรุกไทยมา เป็นเวลาเนิ่นนานก่อนเกษียณราชการอีกนะครับ แล้วก็ได้รับการชักชวนจากอาจารย์หมอธนินในนภาเลิศที่ได้แนะนำเข้ามาอยู่ในวงการหมากรุก โดย ให้เข้าอบรมโครงการเป็นกรรมการตัดสินมาหลายครั้ง และก็ได้เห็นไอ้หมากรุกมามากมายจนกระทั่งได้ไปเห็นหมากรุกของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่ง ได้จัดทำหมากรุกเป็นหมากรุกประจำชาติของเขา แต่ประเทศไทยเรา ยังไม่มี ฉะนั้น ผมจึงคิดจัดทำชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นหมากรุกประจำชาติไทยครับ
แล้ว คุณดิลกทำยังไงฮะถึง ได้ตัว มีแนวคิดยังไงถึงได้ทำตัวหมากรุกชุดนี้ขึ้นมา เริ่มจากมีแรงบันดาลใจอะไรไหมครับ
จากการที่ศึกษานะครับค้นคว้าผมก็ได้ไปเที่ยวแถววัดพระแก้วนะฮะไปชมภาพทาง ฝาผนัง ซึ่งปรากฏว่าในนั้นมีรูป ยักษ์ กำลังเล่นหมากรุกไทยอยู่ ทำให้ผมเกิดแนวคิดขึ้นมาว่า เราน่าจะทำหมากรุกชุดรามเกียรติ์ขึ้น เพราะมีการแบ่ง ฝักฝ่ายเป็นฝ่ายพระรามกับ ฝ่ายทศกัณฐ์จะเอายักษ์กับยักษ์มาเล่นกัน จะเอาอย่างอื่นมาจับคู่กันผมเห็นว่าไม่เหมาะสม ความเหมาะสมอยู่ที่ว่าหมากรุกไทยชุดวรรณคดีครับ
แล้ว การทำตัวหมากรุกเนี่ยกับกระดาษเนี่ย ซึ่งดูสวยงามมากนะครับ อาจารย์ คุณดิลกนี่ทำยังไงครับ ถึงได้ หาไม้กับ หาไม้มาทำตัวหมากรุกกับกระดานได้แบบนี้
คือไม้กระดานเนี่ย หมากรุกเนี่ยทำจากไม้ประดู่ลายเสือ ซึ่งเป็นไม้ที่หายากที่สุดในประเทศไทย เพราะมันจะมีลายเล็กๆๆๆสวยมากอยู่ในตัวไม้ และนอกจากนั้นตามกระดานนี้ก็ได้มาใช้ทำศิลปะไทยคือ การรดน้ำ ลายรดน้ำไทย รดน้ำทองไทยนะฮะ ซึ่ง เป็นศิลปะแต่โบราณโบราณมา สำหรับตัวหมากรุกก็ ใช้ไม้ประดู่ ฝั่งพระรามนะฝั่งพระรามใช้ไม้จันหอม แล้วก็ฝ่ายฝั่งทศกัณฐ์ใช้ไม้รากไม้ประดู่ ซึ่งจัดทำแล้ว มีความสวยงามมาก
ในฐานะที่อาจารย์บุญแสง นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมากรุก อาจารย์ มีความเห็นยังไงบ้างฮะหรือ มีอะไรจะถามผู้จัดทำไหมครับเชิญครับอาจารย์
ขอบคุณครับ อาจารย์ดิลกครับ ผมข้าเลยครับอยู่ยกครูแม่โป้งให้ก่อนนะครับ ว่าท่านมีความคิดดีที่คิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพื่อประเทศไทยของเราเช่นเกมหมากรุกนี่นะครับเพราะนั้นผมถูกใจผมขอชื่นชมในความมานะอุตสาหะของท่านนะครับ แล้วก็อยากจะ ให้ขอความรู้จาก ท่านดิลกสักนิดหน่อยนะครับคือเนี่ยผมกำลังสงสัยอยู่ว่า อะไรต่างๆเนี่ย บางอันก็ หัวล้านสีเหลืองบางอันก็สีดำบางอันอะไรเงี้ยมันมีชื่อไหมครับแล้วมันเป็นยังไงลองเล่าเลยเล่าเลย
อันนี้ มันมีชุดตามชื่อเรื่องของเขาครับ
อ่า อ่า
ตัวเอกของเรื่องก็คือขุนทศกัณฐ์ เม็ดกุมภกัน และก็โคนอินทรชิตซึ่งโคนของเราก็มีสองตัวเพราะฉะนั้นอินทรชิตก็มีสองตนเช่นเดียวกันครับ ส่วนฝั่งพระรามก็เช่นกัน มี เม็ดมารุติซึ่งเป็นหนุมานตอนยังเล็กอยู่และก็หนุมานสองตัวทำหน้าที่โคน แล้วพระรามก็เป็นขุน สำหรับเรือก็คือเป็นเรือครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ครบแล้วครับในตัวของสากหมาก หมายถึงว่าสากหมากของตัว Honor เรียกง่ายๆว่า Honor นะฮะก็คือ มีขุน มีเม็ดมีโคนมีม้าและมีเรือนะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเรือจ้อยน่ารักครับน่ารักมากๆเลยนะฮะเรือจ้อยน่ารักครับก็ ผมต้องขอชื่นชมอีกถึงท่านนะครับ คือหมากรุกเนี่ยความสวยงามเนี่ยมีเสมอมา เท่าที่ผมเคยเห็นมาในฐานะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยผมเคยเห็นของท่านหมากรุกท่าน ท่านปลัดชรอวรรณพุติปลัดกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับทำจากงาครับสีสวย น่ารักนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วหมากรุกประเภทนี้นะครับเป็นหมากรุกเพื่อความสวยงามเก็บไว้โชว์นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผมจะไม่ถามให้มันหมด มันก็เกรงว่าต่อไปภายภาคหน้านั้น นะครับเดี๋ยวมีคนมาถามว่า สมัยเก่าอ่ะเขาเล่นเบี้ยกันนะฮะ เบี้ยเป็นหอยอ่ะฮะ ทำไมนี่ครับมาคราวนี้มาถึงมันเป็นอะไรเนี่ยเป็นดอกไม้สวยๆเนี่ยครับเพราะอะไรครับ
เพราะสร้างตามมาตามแนว หมากรุกไทยครับ หมากรุกไทยส่วนมากก็จะเป็นใช้ ตัวพัสดุที่เป็น เบี้ยซึ่งจะเป็นลักษณะกลมๆแล้วก็มีฝั่งหงายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เพื่อให้รู้ว่าเบี้ยนั้นได้หงายแล้ว ไอ้เบี้ยตัวนี้มันมีความสวยงามจินตนาการมาจาก ต้น ดอกฟักทอง มาจากต้นฟักทอง ซึ่ง เวลาหงายก็สามารถจะแบ่งฝ่ายได้อย่างชัดเจนครับ
อันนี้ ขออยากถามอีกสักนิดนะฮะ ผมสงสัยจังเลยฮะแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายทศกัณฐ์และฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายพระรามครับมันมีอะไรบอกเลยครับ
อ๋อชัดเจนครับใบหน้ารูปร่างหน้าตาขนาดสีสัน ซึ่ง ยักษ์ทศกัณฐ์ ยักษ์อินทรชิต หรือ ยักษ์กุมภกัน ก็มีสีเขียว ซึ่งต่างกันจากพระราม ซึ่ง ตัวไม้ทำมาจากไม้จันหอม เป็นไม้มงคลอย่างยิ่งแกะสลักและก็ทำ สีสันอย่าง สวยงามครับ ซึ่งจะพอแบ่งแยกได้ว่า
ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน
ครับฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนชัดเจนครับ
ครับแต่ทีนี้ผมสงสัยม้ามันเหมือนกันนะครับ เอ ม้าก็เหมือนกัน นะแล้วจะทำยังไงครับถึงจะรู้ครับ
นอกจากจะแบ่งแยกเป็นสีแล้วด้านหลัง จะเป็นเทพพนมครับ ส่วน
ครับ
ม้าทศกัณฐ์ด้านหลังก็ต้องเป็นยักษ์นะครับ
เป็นรูปเป็นยักษ์
มีรูปเป็นยักษ์
โอ้ครับโอ้โหโอเคครับสวยงามครับมีบอกได้ว่าม้าเป็นฝ่ายไหนม้าเป็นฝ่ายไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าการทำ หมากรุกไทย ชุดรามเกียรติ์ชุดนี้นะครับสมควรแล้วครับที่จะเป็นชุดประจำชาติไทยของเรานะครับประจำชาติไทยของเราแล้วก็ ผมว่า คุณดิลก ก็ใช้ความมานะอุตสาหะ จัดทำมาเนิ่นนานปีเท่าที่ผมทราบข่าวมานะครับเพราะนั้นผมว่าคุณดิลกเนี่ยนะครับบัดนี้เหมาะสมกับการที่ได้รับเป็นเจ้าของและเป็นลิขสิทธิ์ ใน ชุดรามเกียรติ์ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเหมาะสมแล้วครับพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดผมก็ถามท่านเพียงเท่านี้ครับ
ก่อนอื่น
ผมอยากจะทราบอีกนิดนึงนะครับว่า ไปได้ช่างที่ไหนมาทำยากไหมฮะ
ความจริงเนี่ยการตามหาช่างเนี่ยผมได้ทำมาเนิ่นนานแล้วก็ถามหาช่างไปทั่วประเทศไทย ทั้ง ไม่เคยสมหวังเลยสักครั้ง จนกระทั่งได้มาพบช่างที่ มีความอุตสาหะและสามารถทำเป็นไปได้แต่เขาขอสงวนนามไม่ขอเปิดเผยนามซึ่งผมก็ขอขอบคุณ ช่างมาณที่นี้ด้วยนะครับ อีก
มีอะไรจะพูดอีกท่านเชิญครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านดร.พลพล ท่านสุจินต์พิทักษ์ พลเอกปรีชาสายเพชร เป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนผมมาทุกๆด้านเพื่อที่จะให้เป็นหมากรุกประจำชาติได้ครับ กว่าจะมาถึงบัดนี้ถ้าไม่ได้ทักสามท่านี้ ผมไปไม่รอดครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณ คุณดิลกนะครับทำได้อิน ซึ่งเป็นผู้จัดทำตัวหมากรุกชุดนี้ และอาจารย์บุญแสง วรมาศ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ และก็ ขอขอบคุณผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ อยากให้ท่านติดตามชมนะครับ หมากรุกไทยชุดประวัติศาสตร์ชุดนี้นะครับ ในโอกาสต่อไป ทั้งนี้นะครับ จะมีพิธีไหว้ครู นะบวงสรวง ชุดหมากรุกชุดนี้ ที่อุทยานพระพิฆเนศนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ คือวันพฤหัสหน้านี้นะครับ ขอท่านไปติดตามชมได้นะครับ แล้วก็ ขอ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ